ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่NAMNAMSHIค่ะ และคลิปที่แล้วนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่นะคะเล่น 4-4 โชว์ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเล่นให้ดูนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ก็มาเริ่มที่ตาแรกของเรานะคะ เราก็จะใช้ปืน M500 นั่นเองค่ะทุกคน แต่งตัวแบบนี้ใส่กางเกงแบบนี้แน่นอนนะคะ ว่าเราต้องมาเล่นไฮไลท์นั่นเองค่ะ มาค่ะทุกคนมีคนอยู่ตรงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวงัดหัวว่าวไปก่อนนะคะทุกคน อ่ะ เฮ้ย นี่นะคะทุกคนโดนไปหัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรีบซ้ำก่อนทุกคน เดี๋ยวไม่ได้คิว โอเค เหมือนจะมีตัวอยู่หลังกำแพง นั่นไงทุกคน ไป เราไปเอาหัวสองกัน ดูซิว่าจะได้เปล่า นี่ เป็นไงทุกคนเราตึงปะ
First blood.
โอเค อ่ะ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
Double kill.
เรียบร้อยนะคะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ่ะ ไม่น่ารักเนาะ มันคือ skill อะไรวะทุกคน มาต่อกันในรอบที่2นะคะ เดี๋ยวเอาเป็น Desert ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เอาหมวกเกราะ เอา ice wall โอเค ไป มาค่ะทุกคนมาดูว่ารอบนี้เราจะได้กันกี่ kill เนาะ ก็อาจจะแบบเล่น เรียกว่าอะไรอะ แย่ๆนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ย โอเคไปค่ะ ซึ่งแล้วก็กดมากับเพื่อนอีก2คนเนาะ มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอะ เอาไงดีเนี่ย ระเบิดก็น่าจะไม่ถึงด้วย เดี๋ยวดูลาดราวก่อนนะคะ นี่ไง นี่ไง มีตัวลงมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเคว้งระเบิดไปก่อน อะ ทำไมเท้าขึ้น มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ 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 มาแล้วจ้ะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
งัดไม่ขึ้นก็อัดตัวนะคะทุกคน ไม่คิดอะไรมาก เดี๋ยวซ้ำก่อน
First blood.
ไปแล้วค่ะ 1ตัวนะคะ เหลืออีก2 มาอยู่กับเพื่อนนั่นไง นั่นไง เจอละ เท้าขึ้นนะคะ อ้าว ดาวไปแล้ว อีกตัวอยู่ไหนล่ะทีนี้ นั่นไง นั่นไง กับเบอร์1 เดี๋ยวลงไปยิงนะคะ อ้าว อ้าว เรียบร้อยทุกคน ไม่ได้คิว <laughs> ตอนนี้ลงมาทำไมวะเนี่ย มาต่อกันในรอบที่3นะคะ ก็เดี๋ยวทำการซื้อซองควงหิมะไว้ก่อนเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้ ไอวอล2ลูกน่าจะพอนะคะ มาค่ะทุกคน นี่มีตัวด้านหน้าทุกคน โอ้ย มันมีที่บังอ่ะ ยิงไม่โดน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
อุ้ยดาวคู่ <laughs> โอ้ตายละ
First blood.
โอ้ย อีโดนเนี่ยมันชุบช้า ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ได้อยู่ ไป เดี๋ยวไปหาตัวก่อน เหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ เวอร์มาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย พันยาก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเป็นลมขึ้นมาจะแย่เอา เฮ้ยนั่นไงทุกคนมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวยิงก่อน โอ้โห ปืน
Double kill.
ยังเบาอ่ะ <laughs> อาจจะระยะไกลด้วยแหละ นัดละ8สุดยอดจริงๆ มากันค่ะ รอบที่4 ในรอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวซื้อเกาะซื้อหมวกอะไรไว้เลย โอเค ปืนมีครบแล้วนะคะ เหมือนจะมีคนแถวนี้นะทุกคน เดี๋ยวปล่อยไอ้ล็อก skill ก่อน
สนามแม่เหล็กเลย
นั่นไง มีบนบ้านตัวหนึ่งโอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ ฮะ เฮ้ยทำไมเพื่อนฆ่าเร็วจังเนี่ย
First blood.
เหลือตัวเดียวแล้วบนบ้าน ต้องเป็นของเราทุกคน ยิงไปเลย สวย
Double kill.
ได้ Booyah มาแล้วจ้า1ตา ไปค่ะทุกคนต่อที่ตาที่2กัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่2เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะทุกคนรอบนี้ได้ปืนคู่มาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มี M500 เนาะ เหมือนว่าจะอยู่แถวนี้นะคะ นั่นไงเท้าขึ้น เดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงก่อนมันโดดลงไปละ ไปค่ะตามไปทุกคน ปล่อย skill แล้วยิง นี่ combo คอมใจสุดๆโอ้ยเหมือนมีตัวข้างบนนะคะ เดี๋ยวซ้ำก่อน
First blood.
อ่ะ เหมือนเพื่อนจะฆ่าดาวแล้วแหละ ไปจ้า อยู่ตรงไหนเอ่ยอีกตัวหนึ่ง จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยงัดไม่ขึ้นอ่ะ
Double kill.
เรียบร้อย โดนเก็บ มาต่อกันในรอบที่2นะคะ เดี๋ยวหาซื้อปืนก่อน คิดไม่ถูกแล้วว่าจะเอาปืนอะไรดีอ่ะ อ่ะ Desert เหมือนเดิมแล้วกันทุกคน เหมือนจะมีตัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะอุ้ย เดี๋ยว ยิงไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวปล่อย skill ล็อกไปก่อน พันยาแป๊บนะคะ
First blood. Double kill.
เอาล่ะ ไปกัน เหลือ2ตัวแล้วอ่ะ เราจะได้ไหม อยู่ตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวหาที่หลบแป๊บ อ่ะ ยิงไปก่อนทุกคน โอ้ย งานไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ยตัวหลัง ตัวหลัง เดี๋ยวหลบเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเอาตัวนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย Desert นัดละ104เห็นปะทุกคนเมื่อกี้ โคตรแรงอ่ะ damage bug มาเนี่ย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เราต้องจัดคิวหนักๆแล้วแหละ รอบก่อนๆนี้เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอส่องลาดเราบนหลังคาแป๊บนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ ในโดนอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนะคะ ตรงนี้มองไม่เห็นเลย คิดว่าเราน่าจะได้ลงไปแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวไปเล่นเอาฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ มันอยู่ตรงนี้3ตัว โอเค โอ้ยเหมือนหลังรั้ว หลังรั้วด้านหน้าจะมีอีกตัวหนึ่ง
First blood.
ไปค่ะทุกคน airdrop มีอะไรบ้างเนี่ย นี่นี่นี่ยิงก่อน อุ้ยเจ็บนะนั่นน่ะ เจ็บนะ ไปค่ะ เราตามอย่างเดียวค่ะ อย่าปล่อยโอกาสให้เขาพันยา เฮ้ย ตัวนี้ก็มี ตายละ ตรงนู้นเพื่อนยิงดาวแล้วนะคะเดี๋ยว อ้าว ว่าจะมาเอาตัวนี้ โอ้ เพื่อนเราก็ตึงเกินอ่ะ เรายังไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย
Double kill.
เรียบร้อย โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ รอบ4 เอาจริงละ มาค่ะทุกคน รอบสุดท้ายละ เราจะต้องได้คิวให้ได้อ่ะ <laughs> เกมที่แล้วนี่คือแบบ โอ้โห เพื่อนก็พากันเก่งเกิน เดี๋ยวแอบก่อน โอ้ย ตัวนี้เขาหลุดปะเนี่ย ได้หัวฟรีมาหนึ่งหัวนะคะ
First blood.
แล้วก็มีตัวซ้ายอีกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวปาระเบิด ไปค่ะ ยิงมาเลย อ้าว เรียบร้อย โดนระเบิดเราเฉยเลยทุกคน
Double kill.
เอ๊ะ เหมือนอีกตัวจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตรงไหนวะ อ้าว ชนะแล้ว โอเค โอ้ เป็นเกมอะไรที่แบบเล่นง่ายมากนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเล่น 4v4 วันนี้เนาะ คลิปหน้าถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็เมนต์เลย บ๊ายบาย